นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมครับมาเจอกันที่บ้านสวนอีกแล้วครับโอ้ยฝากงามครับมื้อนี้ แดดลมลมตกครับผม ป่าไม้เขียวขจีแล้วครับผมน้ำก็เริ่มเต็มบ่อแล้วครับผม ไปจะได้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลากันแล้วครับผมเอาล่ะคุณแม่น้องเห็นอย่างน้อก้มหน้าก้มตาเลยครับผม
สวัสดีจ้ากำลังดังไฟอยู่
กำลังดังไฟเนาะ
ดังไฟแล้วก็เลยล้างเย็ดจักหน่อย
เดี๋ยวที่มีเมนูเด็ดเลยมื้อนี้เนาะ
จ้า
กินของสูงยังไงคือว่ากินของกลางดงกลางป่าครับผมมื้อนี้ <laughs> ได้มาจากทางไกลอยู่ทั้งกาฬสอกกาฬสินธุ์หมดแล้วแต่ว่ามากินกลางป่าบ้านสวนเนาะครับผม
จ้า
อ่ะว่ากันไปครับผมความแซ่บความนัว อันดับแรกเตรียมตะไคร้บ่คุณแม่
จ้า
ผักอีตูเนาะ
ตะไคร้ผักอีตู น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกชูรสกับพ่อละจ้า
ง่ายๆเด้อมื้อนี้
สุดรู้แล้วมื้อนี้
สุดหรูเลยบ่ครับ
แต่ว่าพิเศษที่มี
แต่ว่าอาหารของเรา
ลูกโดดลูกโดด
คือว่าอาหารของเรามันบ่ธรรมดาตรงที่ว่ามันหากินยาก มันกินตามฤดูกาลครับผม
จ้า
ไฟก็เรียบร้อยแล้วกำลังดังครับผมแอนสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คืออย่างคุณแม่
เขียดบักแอจ้ะ
เขียด แอเขียดขาค่ำครับผม
ไปไต่มาแล้วเขาก็ลวกน้ำร้อนไว้มันจังค่อยสดตลอดจ้ะ
ครับ อันเว่านี่ปลาเจ้าของไปไต่เองมัน
เออยายน้องเคยหา
อันนี้คือเขียด
จ้ะ
แอหรือเขียดขาค่ำ
เห็นเขียดนี่ขึ้นฮอดพอบอกว่าบ่อยากให้ยายน้องมากรุงเทพแล้วว่าบ่มีคนหาอยู่หากินว่าซั่นว่า
หน่วยลาบประจำหมู่บ้าน
หน่วยลาประจำหมู่บ้านจ้ะ
ครับผมอัน ท่านผู้ชมบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเขียดประเภทนี้ก็คือเขียดแอเขียดขาค่ำนี่ก็อยู่น้ำโคกน้ำปลาเนาะอยู่ในดงนะครับ
เขียดน้อย
ดินน้ำซับจังหน่อย เป็นดงจังหน่อยครับผม สมัยนายฮ้อยเป็นเด็กน้อยก็ที่ไปหาจับเอาเวลาเพิ่น
อันนี้เขียดแอได้เขียดน้อยได้นี่เขียดมือก็ตั้งหากเขียดขาข้างก็ตั้งหากอันนี้เขียดน้อย
ไถให้ครับผม ครับ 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 ก็ตระกูลเดียวครับเขียดขาค่ำ
จ้ะ
คุณแม่ เขียดน้อยพวกนี้ ก็ไปซ่อนเอาครับผมเอาแง่งไปซ่อนเอาเนาะน้ำแบบยามฝนตกไหมอากาศเอาครับผม
จ้ะ
หมายความว่าตรงนี้ที่เป็นที่อุดมสมบูรณ์ได้คุณแม่
จ้ะ
ตัวนี้เขียดพวกนี้เป็นตัววัด
เงืดเพิ่นได้หลายคักหลายเนี่ย
ความอุดมสมบูรณ์ครับผม
ได้มาเป็น10 10โลแม่เพิ่นก็แบ่ง
บ่มันเขียดอีโม่เด้
จ้ะ
เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งดีๆครับ
อ่ะเครื่องปรุงใส่เกลือ
หาปรุงคุณแม่ปรุงไปเลยผมสิเว้าตั้งหากคือผู้ชมทั้งบ้านอาจสิว่า
จ้ะ
มันบ่เข้าใจว่ามันเขียดอิหยังกันแน่ใช่ไหม เพราะว่า
น้ำปลาแดก
เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจสิบ่รู้จักคุณแม่ก็เว้าไปเติมอิหยังก็บอกไปเลยครับผม
น้ำปลาแดก จ้ะให้นัวๆจ้า
อันนี้เฮาสิหมกเนาะ หมกใบตองเนาะ
จ้า
แซ่บๆครับผม แล้วก็สิมี ลาบมีก้อยคือเก่าแหละครับผมแซ่บๆนัวๆกินเอาบรรยากาศพร้อมครับผม
จ้า ผงนัวจ้า ขาดบ่ได้กับผงนัวนี่ละจ้า
เห็นไหมครับผม ผู้ชมสังเกตเบิ่ง เออมีเขียดอีหมูพร้อมโอ้
เขียดอีโมน้อยเขาเจ้าใส่ขี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ตะไคร้
ใกล้ครับผม
ซอยบางๆ
หมกพวกนี้คือว่าเฮาสิหมกแบบ ลักษณะแบบบ้านๆว่าซั่นเนาะ
จ้ะ
บ่ต้องใส่หยังครับผมใส่แต่เครื่องปรุงประจำทั่วไป
ลูกโดดแล้วก็ลูกแดงอีก หลายลูก
หมกใบตองหอมๆ
จ้ะ เอาอีตู เฮ้ยมื้อนี้สิจัดหนักจัดเต็ม
ที่สำคัญคือผักอีตูแหล้วครับผม
จ้ะ
แต่สมัยตะกี้นี่ใส่แต่เกลือเด้คุณแม่ใส่แต่เกลือแล้วแกงผักอีตูโอ
โอ้บ้านเฮาก็กินซ้ำนานสมัยก่อนก็แซ่บหลายจนเลยเลี่ยมือ
้ ย แซ่บคักก็ซะ
จ้ะ
บ่ได้มีหยัง มากมาย ตะกี้ คันได้เขียดบักแยง <laughs> โอ้
นี่
คันได้หลายทำนี่มันบ่ธรรมดาเนี่ย
จ้ะ เพิ่นได้มา10 โลพะนะป๊าดคันแม่นยายนงไปเห็นคือสิ
เนี่ย
บ่หลับบ่นอน
จาก ทางกาฬสินธุ์ทางพุ่นล่ะครับผมทางบ้านเฮาพุ่นล่ะ
จ้ะเพิ่นหลายได้ทางคุณ
มันยังอยู่น้ำพุน้ำเขาอยู่
แตะเบิ่งจักหน่อยก็ได้ดอก
เฮาลวกเรียบร้อยแล้วครับผมเฮาลวกนี่แล้วเพิ่นเอามาเพิ่นก็นี่แหละ
ขอน้ำปลาแดกจักหน่อย
ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่แหละเนาะ
มันยังบ่ทันได้นัวปานใด
ครับผม นี่แหละใส่น้ำปลาแดก หมกหอมหอมใบตองความหอมน้ำปลาแดกน้ำ
ยอด อ่ะใส่ใบตองไหมนะห้อย
หอมเครื่อง นี่แล้วใบตองมีตัวคุณแม่
ใช้ละมีด
เลือกเอาตัว
เอ้ย
นี่แล้วใบตองเขาก็เลยเอามาเป็นก้านเราไปอย่างนี้
ใบตอง บ่ โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ
ได้ใบตองมากอะล่นไฟก่อนนะครับผมเขาล่นไฟย้อนหยังคุณแม่
โอ้ยมันแตกจ้ะ
ครับเพราะว่าเป็น
คันเฮาบ่ร้อนมันสิแตก
ครับผมบางคนเอาใบตองมาห่อปั๊บเนี่ยแตกปั๊บเลยครับผมเขาต้องเฮ็ดใบให้ใบตองนี่มีความยืดหยุ่นก่อนคือให้มันอ่อนตัวจักหน่อยครับผม
น้ำ เรียบร้อย
นานครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผมของ คนทำมาหากินตามป่าตามเขา หรือแต่จะมีเวลาก็เอาไปตากแดดก่อนก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เขาก็เอา
ยายน้องเฝ้า
นี่เขาก็ลวกเอาเลย ล่นไฟเอาเลยครับผม
โอ้ย
บ้านสวนก็ที่จังที่แหละครับผม ปลูกนั่นปลูกนี่ ก็มี
ปลูกเข้าบ่ได้ซื้อ
ปลูกพ่อบ่ได้ซื้อแต่อยู่ในกรุงเทพแล้วครับผมอยู่เขต พี่แหละทั้งนอกเมืองจังหน่อย แถวหนองจอกแถวเขตลาดกระบังติด พี่แหละทั้ง8 ริ้วครับผม ยังเป็น บ้านนอกในกรุงเทพอยู่ เรียบร้อยแล้วมันว่าน่ะ โอ้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
มกบานเนี่ยโอ้โห
อย่างเดียว
มกของโอ้ยเฮาสิมกเดียวเลยบ่คุณแม่
จ้ะ
อ๋อ โอ้มันสิพอบ่ใบตอง
พอแล้วเนาะ
บ่เอา
โอ้ยลมแฮง
โอ้หอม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  หอมยังขนาดเลยครับ
หอมผักอีตู ขึ้นฮอดบ้านเด้
มันต้องหมกแบบนี้ หมกเขียดแก เขียนแอะเขียดขาค่ำ
สุดยอด กินแซ่บๆกันนะมื้อนี้
โอ้ ไปเรื่องเลยบัด เอาเรียบร้อยแล้วคุณแม่เอาใส่เตาเลยบัดนี่
จ้า
โอ้โหย่างพี่เลยเนาะ
ย่างไปอ่อนๆไปเรื่อยๆให้มัน
ให้มันกรอบ
เปื่อยดี
ให้มันกรอบๆแล้วคุณแม่เด้อแห้งๆมันค่อยเป็นจะกินโอ้ยข้ามเขาเหนียวตุยตุยคือสิแซ่บ
จ้ะ มื้อนี้สิจัดเต็มคักๆของมากแล้วเนาะ
ของมักดิ จังมักบ่มักเลย ขนาดเขียดบักยาง
<laughs> อย่าว่าบาปหลาย
ยังไปหา อันเอามากินได้เขียดบักยาง
กินได้เหมือนละว่าแตะสุก
จัดไปเอาเก็บของไปพร้อม จะได้ล่ะคุณแม่
ไปเก็บผักกระดองมา
โอ
กิ้นกับก้อย มานี่
เดี๋ยวว่ายังอีก
ยอดบกกอกค่ะ
ยันมากอกไป ครับผมหากิน ตามวิถีอีหลีครับผมคือ หากินตามทุ่งตามท่าก็ต้องกินผักตามทุ่งตามท่าคือกันครับผม นี่นะฮะ กินง่ายๆครับผมผัก นี่ไง ผักเขาก็มีบ่ต้องเด็ดหลายหรอกคุณแม่ให้มันแตกยอดงวนหนาเอาแค่อิ่มเอาแค่อิ่ม
อุ้ยบัง
งามครับผม
สุดยอดสุดยอดผักกระดอกก็ยังมีดอกอยู่เลย <laughs> จ้า
อ่อนอุ้ยสวย ถือฝนไหมโอ้ยออกดอกเบิดปีผักกระดอกกรุงเทพ แรงบ่มีครับผม เอาเป็นยังไงล่ะเขียดเฮา ลองดู โอ้เอา ไฟแห้งจักหน่อยเนาะ สุกในหมดแล้วครับผม
หลายสั่นอยู่ 3-4 สั่น
เดี๋ยวให้บรรทุกกัน แสบๆนัวๆอีกหนึ่งอย่าง
<laughs>
บ่อยกับเลือดกับยางบ่ขาดนะครับผม
เอาลูกหลานบอกว่าขันมาคลองม่อนอย่าลืมก่อยเด้อ
จัดไปครับผม กินบ่เบิดกับครัวก็ได้
จ้า
บ่มีปัญหา
คลองม่อนมีตะกบตะเขียดเด้ ตะปูตะปา
บ้านสวนมีแต่กบแต่เขียด
<laughs> ก้อยบ่มีเด้ก้อย <laughs> ขนาดบ่มากก็บ่ได้กินเด้
จัดไปครับผม
ปุ่นเครื่องกะละมัง แต่ว่าเสียอย่างเดียวอายกล่องบ่กินบ่กล้ากินของลงกล่องวันนี้แหม่
เอาละไปกินได้ก็กินครับผม
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
จ้ะ
ไปเอาเขียดมาแกะบัดนี้อุ้ยหิวข้าวครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า <laughs> ฮอดแล้วบัดนี้เวลากินบัดนี้โอ้ยหมกเขียด อัน เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ครับสวัสดีครับผม โอ้โห
แขนจอก็ดีดีจ้า
เขียดขาค่ำไม่ได้กินโดนแล้วครับผมออกจากบ้าน
เขียดบักแอ
เขียดแอเขียดขาค่ำเหรอ
<laughs> มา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 กินน้ำกันจ้ามา
มันอยู่น้ำกัน
จ้า โอ้ยนานที่ปีหนจังได้กิน
ครับผม ออกจากบ้านจาก
ขอซิมึงแหน่
ซองมาก ก็ไม่ได้กินโดนแล้วครับผม
จ้า
ตั้งแต่เข้ากรุงเทพกรุงไทยก็
วันนี้สิจัดเต็มซะดอกมา
เพิ่งเจอครับผม
มาได้อจ้าเด้อแซ่บๆน้ำกันมาเนี่ย
มา กินด้วยกันครับผม
ยายน้องขอนี่ก่อนเถอะโอ้ยของหมัก
พูดนะ คุยเข้าไม่ไงบโรด มันต้องใส่บักพริกพร้อมนะครับผมบักพริกโอ้โห
ทั้งโดดทั้งต่ำ
หอมมันนั่นครับผมหอมไอ้ น้ำปลาแดก
ผักข้างหัวข้างสวนก็เต็มถาดที่เก่าบ้างยอด กระเดา คุยกับก้อย
เจ้าถิ่นก็หลาย
ก็สร้างเพิ่นก็
นี่ผักกระเดานี่เบิดปีเบิดศาสตร์ คุยครับผม พริกใส่ครับ ก้อยครับผม ขมพอดีด้วยเนี่ย ขมแซ่บ
ขมแซ่บขมบ่เกินนี่เนาะบ่ลวกก็แซ่บ
บ่หัดสะดวก
เนี่ยบักกอกอยู่ข้างหลังก็งามงาม ยังเด็ดถึงแตก
โอ้ บักพริกก็พอดีเว้ย
จ้ะ
บ่เผ็ดแห้ง อยากเผ็ดๆอยู่แต่หัก เผ็ดๆหลายก็บ่ไหว สมัยตะกี้นะได้เขียดขาค่ำได้เก็บแอย่างน้ำไอ้รถไถแม่เขาจะมาไถให้แม่โอ้ย
หลายบ่
หาคุบบ่เนาะ ได้จาก30-40ตัวมาปน เขียดขาค่ำนี่ไข่เต็มท้องเด้
ยายน้องไปแต่เป็นเด็กหน่อยก่อนสิไปโรงเรียนโอ้ยอึดอยากหลายไปต้องไปหาแนวกินก่อนไปไงเขียดก่อนจังได้ไปโรงเรียน
บ้านนั้นทั้งทุ่งกุลากันแม่ล่ะไปไงกินนะ
แม่น เกี่ยวเขาแล้ว หนองน้ำยุบมันจะเป็นขีดตลบโอ้ยใหญ่ขึ้นแตกสวดๆ
สมัยตะกี้ก็มีอยู่มีกินนะครับผมมันเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ย
แม่น
แล้วบ่ใส่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงครับผม
ปูปลาแนะนำก็กินแซ่บเด้
ครับ ของความอุดมสมบูรณ์ก็ยัง มีอยู่ครับผมเพียงแต่ว่า ทุกมื้อนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่เดะเพราะว่าเราเริ่มมาใช้ปุ๋ยชีวภาพแทน
จ้า
พวก ปุ๋ยที่ เฮ็ดเอง
อืม
ก็ซอยกันครับผมเราอยากให้ธรรมชาติขึ้นมากับ พ่อแม่พี่น้องก็ซอยกัน ใช้ปุ๋ยที่เราผลิตเองปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยนี่ครับ มันก็สิมีของกินตามธรรมชาติของเรา ซื้อกินมั่งเฮ็ดกินมั่งหากินเองมั่ง
มื้อใดได้มาบ้านสวนสบายสบายใจมันอากาศมันธรรมชาติดี คือได้ออกมาพักผ่อนเนาะเนาะพ่อเนาะ
นั่น คนเคยอยู่บ้านนอกบ้านนาก็สิรู้ถึงความรู้สึกครับสำหรับคนที่บ่เคยอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่กับห้องแอร์อยู่ใน
จ้า
ออฟฟิศอาจสิบ่รู้สึกถึงตรงนี้เนาะ ที่บรรยายมานี่ก็คือว่า คนที่เคยอยู่ตามสภาพแวดล้อมแบบนั้น บางคนฮอดบ่รู้จักว่าล่ะเขียดบักแอเขียดขาค้ำเป็นจั่งใด
<laughs> อันนี้มันภาพสี่ภาพห้าได้เป็น10 <laughs> มันตัวหน่อย เป็น10 <laughs> แถวนี้ก็มีเด้แต่มันเป็นเขียดอีโม หลายพอ
เขียดขาค้ำมันเป็นเขียดที่บ่ค่อยมักน้ำหลายจ้ะ คือแอ๊ก
เมื่อคืนนี้น้องนั่งสะนั่งเฮ็ดใส่ขอดอยู่หน้าบ้าน เขียดอันนี้ล่ะเต้นมาก
แม่นแล้วนายฮ้อย เพิ่นเอามาฝากนายฮ้อยก็ลักปล่อยไว้เรือนล่ะ ลืมบอกไผอยากฟังเสียงเขียดบักแอเขียดขาค้ำเด้อไปนอนอยู่บ้านนายฮ้อยเด้อ มันสิฮ้องสำนักแอ๊กออกแอ๊กออกอะ
<laughs> หลายโพด <laughs>
มันฮ้อง ไปฟังเลยครับผมมื้อแลงนี่ก็ได้ฝนตก
จนจากไร
แล้วฮ้อยเอามาปล่อย เพิ่นส่งมาจาก สกล จากกาฬสินธุ์ ยายนงเพิ่นสิเฮ็ดเบิดเด้นายฮ้อยกำมือหนึ่งได้ก็
มันก็เป็นลักปล่อย
หว่าน โอ้ยบัดมันแพร่พันธุ์บ่ เพราะว่า ผมปลูกผักอีเลิศไว้นะ มันก็อยู่ดงผักอีเลิศล่ะ
ก้อยกินคู่มื้อก็ยังแซ่บคือเก่า
ได้บรรยากาศครับผมนอนโอ้โห ยิ่งฝนตกลิ่นๆฟังเสียงอ้อแอกอ้อแอกอ้อแอกมันมาเขียดคุยกัน ใครอยากรู้ว่าเขียดคุยกันแบบไหนไปบ้านน้าหอยเด้อ
<laughs> มันคุยกันวางใดงวดนี้ออกตัวใด งวดนี้ออกตัวใดเต้
สิตายย้อนแนวเดียวเรา
<laughs> ตำบักหุ่งจนว่าแอวเข็นจ่ายแต่ค่าเลขติ <coughs>
กินครับผม ห้องเคยกินไปแล้วก็กินไปนั่นแหละครับผม
ขอยอดบักกอกนะ
มา ประกอบตัวนี้แซ่บจ้ะ
มันบ่ฝาด
มันบ่ฝาดมัน
มันเปรี้ยวอย่างเดียวมันตรงอย่างเดียว
สม สมแซ่บ เนี่ยใส่พริกความครับมึง
ยามมากก็มาเฮ็ดสองเฒ่าคือกันล่ะ เฮ็ดเฒ่าลูกข้าหลาน
เฮ็ดหลายวันเนี่ยนะครับผม
กินแล้วก็ห่อไว้
เฮ็ด ให้ลูกให้หลาน กินพร้อม เขาเจ้าบ่อยากเข้ากล้อง ผมดีครับ
บัดนี้ คันยายนงกลับไปอยู่บ้าน ใส่ได้หลายๆลวกน้ำร้อนไว้ฟิตไว้เลย เก็บได้เป็นปี
ไก่มันอันนี้เนาะ เอาแค่พอกินพอ อย่าไปเก็บหลาย
<laughs>
ให้มันแพร่พันธุ์ไปพร้อม มันทุกมือบอกถ้าไงมันชิบหายย้อนอย่างเดียวหาขายกันครับผม
อ๋อก็ธรรมดา
เศรษฐกิจเป็นตัวบังคับให้คนทุกมื้อน่ะ พี่น้องข้างบ้านก็ ช่วงไหนมันว่างใครก็ปล่อยให้มันว่างใครแล้วนะครับผม ก็จะได้กินตัวลูกตัวหลานห้อง ว่าแม่นอัน เขียดกบอยู่ในอันหู้กับไป หน้าแรกเนี่ยไปอันขอไปดึงข้างมันเนี่ย
อ๋ออาหารอย่าไปหาว่าอาหารตัว
บ่ มันที่บ่ได้แพร่พันธุ์
หาบ่ดอกมันดีๆก็ยัง แซ่บ
พอแล้วครับผมพอ
มันตัดในหอยมันตัดในหอยไปตัดผักกระเดาเห็นหน้าไป มาล่ะมามาขอมา นั่น
โอ้ท่านในหอนยาก
พักกันกินก่อนแล้วก็นอน
ปีนี้ฝนก็ ดี เติมหัวปีครับ ตกตลอด
ย่านแมลง
เอาอันนั้นมาฟังอยู่จากกันด้วย มันมาทางนี้ ทางนี้มันดับต่อ
ฝนดีตัวหัวปีมันสิแรงรัดเด้
จากละขอให้มันดีมาก่อน
ปีนี้แปดจังหน มันกรอบดีเนาะ
อะไรอย่าง กินพลาด10 ตัว
<laughs> ใครมันตะเย็นน้องเป็นเด็กหน่อยกินเขาคันหัว10 ตัวเพิ่นตีข้ามเขาไว้เลย
แม่น
<laughs> ย่านบ่อิ่มกันลูก10 คนพุ่นน่ะ <coughs> หาพระเขาออกกันว่าปานวงไผ่เลยมันหลายคนหลาย
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอย่ากินโปมหลาย
บ่
คือกินโปมแท้ บ่รัดแล้ว
ถ้ากินแบบนี้ คำใหญ่ๆจังซี่ เพิ่นบ่ให้กินน้ำดอกเยอะน้อง
ปุ่นไปกินเขาอยู่วันนี่เขาจะโมโหมผ้าล่ะ เอาว่าเถอะ ว่า โอ้ หิวแล้วมากินอัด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 เขานี่อิ่มเลยบาดอ่ะ อ้าว แย่ๆแล้วบาดเนี่ย
ยศ บ่สิหอนยามนอน
เบิดแล้วบ่ เอา
เขา ย่างไปเห็นฮอยช้างจังซี่ล่ะ
เอาละครับผม เอาคุณแม่กินต่อ มืออะไรแมงวันให้ โอ้ แขกผู้มีเกียรติ
แซ่บคักแซ่บแน่ เพิ่งย่านหลานบ่ได้กิน
โดนๆ เฮามากิน
แม่นอีหลี แซ่บคักอีหลี
มันแซ่บ มันหอม มันอีตู่ เอาละครับผม ผู้ชมทางบ้านก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมเด้อ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาครับผม กดเข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งแบบวิธีการกินการอยู่ การใช้ชีวิตเนาะ
จ้า
ครับผม แล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับผม สำหรับช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ระบาดอย่างหนักเลย บ่ว่าเขตใดเมืองใดก็ได้ พอๆ กันละครับผม ก็ดูแลสุขภาพนะ ถึงมันระบาดแต่เฮาก็ดูแลสุขภาพอยู่ ก็ที่ซ่อยได้อีกระดับหนึ่งแหละครับผม
จ้า
ถึงบ่จั่งใดก็เบิ่งมาตรการของรัฐบาลพร้อมว่าเพิ่นมีมาตรการใดออกมาก็ปฏิบัติตามนะครับเด้อ
จับหลายมือ
อย่าไปฝืนเพิ่น เพราะว่าเฮาต้องดูแลชุมชนพร้อม ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง ดูแลครอบครัวนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนล่ะครับผม ร่ำๆ รวยๆ ครับผม
จ้า
อันนี้จั่งใดล่ะ มันก็อยู่ในสังคมเดียวกันเนาะ ก็สู้ๆ กันไปครับผม
ยายนงกับนายฮ้อยก็สิขอตัวก่อนนะจ๊ะเด้อ สวัสดีจ้าบ๊ายบายอย่าลืมเด้อจ้าเด้อฝากนะ
ครับ ผม สวัสดีครับ ครับดูแลสุขภาพครับผม
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้า ค่อยจะครับมันเถาะ มันคือแซ่บแต่ <laughs>